สวัสดีค่ะ ย่าหลานโหนกระแสค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าหลานโหนกระแสด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้ย่าตลอดมาขอบคุณค่ะ จ้าวันนี้ย่าก็ไม่มีอะไรหรอก กินง่ายอยู่ง่าย เพราะวัยสว <laughs> สวแล้วนี่ อะไรล่ะซื้อห่อหมกสิบบาท กับหมูยี่สิบ เอาไว้แก้เผ็ดอ๋อนี่น้ำพริกตำเอง พริกตาแดงย่าตำเองใส่กระปุกไว้ เบื่อกับข้าวเอาน้ำพริกมาจิ้ม เนี่ยมา กินกับย่า ต้นทุนชีวิตคนเราเกิดมาไม่เท่ากันคิดอะไรมากกินข้าวกับย่า น้ำพริกตาแดงก็ยังอร่อยอยู่ ถ้าเบื่อกับข้าวก็ ไข่ต้มน้ำพริกตาแดงย่ากินได้แล้วเนี่ยแบบเนี้ย มาแล้ว เนี่ยซื้อเข้ามาสิบบาท ทำเองก็คงไม่ไม่มีใครกินหรอก ปู่ก็ไม่กิน ย่าชอบอยู่คนเดียว ย่าชอบอาหารอีสาน ใส่ ตั้งแต่ชาติก่อนเคยเป็นคนอีสาน <laughs> ชาตินี้ชอบกินอาหารอีสาน อร่อย แถวนี้เขาทำอร่อยบางเจ้าก็ไม่อร่อย ใส่ไก่ แต่โครงไก่ มา ลมแรง นั่งอยู่ข้างบ้าน ลมแรงมาก ไม่มีก็ไม่มีเลย พอมาก็มาอย่างแรง จิ้มกินเนี่ยมันก้อนๆ นั่งทานข้างบ้านแล้ว ง่ายอยู่ง่าย วัยสวแล้ว เรื่องเยอะก็ไม่ได้ เดี๋ยวอยู่บ้านคนเดียว ลูกๆไปโรงเรียนหมด มากินง่ายง่าย ถ้าลูกอยู่ต้องทำกิน ซื้อกินก็ไม่พอ อร่อย อร่อยแซ่บ นข้าวย่ามา ข้าวเหนียว อันนี้กินข้าวเหนียว สว กินผักเยอะๆ ระบบย่อยไม่ค่อยดี ต้องกินผักเยอะ ใส่อะไรใบยอ ห่อหมกใบยอ ย่าชอบกินกับหน่อไม้ ปู่เขาบอกอย่าไปกินเยอะ ขาแข้งไม่ดีย่าก็ชอบ ปู่บอกอย่ากินอย่ากิน ไม่ใช่อย่ากินเยอะ อย่ากิน แล้วเราก็ชอบ อืม อร่อย ข้าวกับน้ำพริกนะ หมก อืมอร่อยจริง เพื่อนเรา คุยโทรศัพท์ ไปโดนแอปอะไรก็ มาปิดแอปอะไรของมันก็ไม่รู้ย่าก็ไม่รู้หรอก ทำแบบงูงูปลาปลาของย่าไปเลย ทำอะไรไม่ได้ก็กดหา ยูทูบถามเขา ถามเขาทำแบบนี้แบบไหนอะไรแบบไหนเนี่ย ถามยูทูบ ย่านึกว่ามันจะอ่อนหน่อไม้ นึกว่าจะอ่อน แต่ก็อ่อนแหละแต่ว่าย่าจะดูเนี่ย มันอ่อนแหละ ย่านึกว่านี่จะกินได้ <laughs> กินไม่ได้แข็ง เห็นเขากินย่าอยากลอง อ๋อ หน่อไม้เขาบอกหน่อไม้เผา หน่อลวก ย่าซื้อมาแล้วมาต้ม ซื้อแบบเนี้ยมาต้ม ย่าไม่ค่อยเก่งของ หาป่าเข้าป่าหา <laughs> เคยอยู่บ้านนอก อย่าไปอยู่ในเมืองมาตั้งแต่เด็ก ก็เลยทำอะไรไม่เป็น อยู่ในเมืองมาตั้งแต่สิบสี่สิบห้า แต่ชอบ ชอบอยู่ข้างนอกตอนแก่ เป็นธรรมชาติมันร่มรื่น ไม่รู้ชีวิตจะหักเหพาเข้าไปอยู่ในเมืองอีกหรือเปล่า <laughs> เพราะลูกหลานเนี่ยแหละ ตัวย่าเองไม่อยากเข้าเมืองหรอก อยากอยู่บ้านนอก รุ่นอนาคต ลูกหลานจะพามาเหเร่ร่อน เข้าไปอยู่ในเมืองหรือเปล่า แล้วแต่ชะตาชีวิตนะ ต้นทุนชีวิตคนเราเกิดมาไม่เท่ากัน ไม่มีทางเลือกเยอะ เพราะชะตาชีวิตไม่ค่อยได้อยู่กับที่ เร่ร่อนรู้ นะแซ่บกว่าย่า อร่อยเออ ไปหมดแล้วค่ะไปนั่งละ อย่าไปท้อมันสู้ต่อไป มาอร่อยกับย่า โทษด้วยนะถ้าย่าทำอะไรไม่สุภาพ อร่อยแซ่บๆมา อืม อร่อยจริง ยอมยอมรับอร่อยจริง <laughs> หรือย่าหิวข้าว <laughs> มันเป็นเพราะย่าหิวข้าว นึกว่าเขาเด็ดยอดทิ้ง นึกว่าเขาเด็ดยอดไปขายที่อื่น ยอดยังยอดมังคุด <laughs> ไม่รู้จะจิ้มอะไรดี <laughs> ย่าแซ่บบ่ย่า แซ่บคือเก่า อยู่คนเดียวก็เหงา อยู่กับลูกก็ อืมขอโทษค่ะ วุ่นวายไปหมด <laughs> สี่คนไม่วุ่นวายเลย เดี๋ยวคนนู้นเดี๋ยวคนนี้ เดี๋ยวคนนู้นทะเลาะกับคนนั้นเดี๋ยวคนนั้นทะเลาะกับคนนี้ เดี๋ยวอะไรล่ะ เดี๋ยวฟ้องกันนั่ง กรรมการไม่ไหว กรรมการต้องซื้อยาโรคประสาทมาให้กิน บางทีก็ลืมกิน อืมมันเยอะ อืม นั่งกินนอกบ้านวันเยอะ อืมทั้งหมด ไม่เคยกินข้าวเหนียวสิบบาทหมดเลยเนี่ย <laughs> วันนี้ยากกินหมด อะไร กินของมือเอา บางทีกินแค่สิบห้าห้าบาทก็หมด ห้าบาทก็อิ่มแล้ว อืม อิ่มเลย อืม แซ่บจริง นี่นะแซ่บจริง อร่อย ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าย่าทำอะไรไม่สุภาพย่าขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ย่าตลอดมาขอบคุณค่ะ